สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องภูมิพาโชคค่ะมื้อนี้แอดก็จะพามาตามเลขต่างประเทศค่ะ เลขลาวเลขฮานอยค่ะ ของเซียนนิรนามเพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ เพิ่นเน้นออกมาให้แล้วค่ะ เลือกจับคู่มาให้แล้วเด้อค่ะ ก่อนสิไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวเลขก็มาชมกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวเลขเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ 31 สิงหาคม 2565 ค่ะ เลขลาวบวกฮานอย เซียนนิรนามเพิ่นให้วิ่ง4วิ่ง5วิ่ง8เด้อค่ะ เลขที่เพิ่นจับออกมาให้3ตัวก็สิมี4ชุดค่ะ ก็จะมี487 580 792 698 เลข2ตัวก็จะมี8ชุดเด้อค่ะ มี45 46ค่ะ52 59 85 87แล้วก็92 98เด้อค่ะ เพิ่นเน้นมาให้ที่580กับ792เด้อค่ะ เน้นเลข2ตัวก็มี85กับ92ค่ะ สำหรับ FC ท่านใดที่ เขามาเบิ่งแล้วก็ขอให้มีโชคมีชัยเด้อค่ะ มีโชคมีชัยในส่วนของตัวเลขที่เขามาเบิ่งค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ สำหรับมื้อนี้แอด ก็หามาฝากให้เป็นแนวทางเด้อค่ะบ่ได้หมายความว่า เลขจะถูก 100% เด้อค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะให้เป็นแนวทางค่ะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของตัวเลขเซียนนิรนามที่เพิ่นให้มาเด้อค่ะ ใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมค่ะ มักบ่ค่ะ FC นี่แหละค่ะ ยังไว้ดีๆนะคะ ใช้สติก่อนตัดสินใจลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ นี่ค่ะ สำหรับผู้ใดที่เขามารับชมคลิปนี้ก็ ขอให้มีโชคมีชัยค่ะ เงินไหลมา เงินไหลนองทองไหลมาเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ เซียนเพิ่นก็ให้มามีแค่นี้ล่ะค่ะ มีเลขวิ่งมี4มี5มี8แล้วก็487 580 792 698เลข2ตัวก็จะมี45 46 52 59 85 87 92 98นะคะ เนี่ยค่ะ เอ้าน้องภูมิตื่นแล้วเหรอ น้องภูมิตื่นแล้ว เฮ็ดหยัง น้องภูมิครับส่งจูบให้ FC หน่อย ส่งจูบให้ FC หน่อยครับ ส่งจูบส่งจูบอ้าวอันนี้น้ำเปล่าบ่นี่โอ้ยบ่มีน้ำ ส่งจูบให้ FC หน่อย น้องภูมิ
Well.
เปล่า นี่แหละค่ะ
But no.
เบิดแล้ว ว้ายเบิดแล้ว
But
สำหรับมื้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะก็ฝากไว้เท่านี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ พ้อกันในคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ